ทุกคน โอ้โห อืม กราบทักทายสบายดีและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขูสุคนเนาะ และก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองบ่าวเปือก สำหรับมื้อนี้เฮาก็สิพาแม่ หรือว่าลูกเมียไปคิดอ่าไปขุดจิรีดจิรอเนี่ยทุกคน เพราะว่าเฮาอยู่เฮือนบ่มีแนวกิน
Con
เนาะ เฮาสิบ่ได้เข้าป่าแล้วทุกคนเอ้ย สิ ไปขุดตอนแลงๆประมาณนั้นสองโมงนี่แหละไปกับแม่เฮานี่แหละ แม่ก็เฒ่าแล้ว เนาะ แต่อยู่เฮือนอยู่ศาลเฮาสิบ่มีแนวกิน ข้าวกินก็บ่ค่อยมีทุกคนเอ้ย พาแม่ไปขุด จีหล่อนี่แหละเฮาไปก็คือขอบเขตใกล้บ้าน นะ จะแม่นให้ของ ชาวบ้านหรือว่าบ้านเฮา พี่น้องเบิ่งวิถีชีวิตอยู่ชนบท มีแต่ภูผานี่แหละไปทุกคนไปเบิ่งไปชม ว่าเฮากับแม่กับลูกกับเมียเฮาสิได้จิลีจิรอหลายส่ำใดเนาะ ไปลุ้นนำกันทุกคนเลย
โอ้ยตาก็เนี่ยมาเต้ามัดที่โบตาโบนรู
แม่ ได้แล้วพี่น้องเอ้ย หูเดียวสองโต โอ้โห นี่อีก นี่
กอก
เออเออ
ทำไมดูวานละใน
เออ นี่
กอกดูวานทำไมสบาย
สองโต
เน็ก
บอนี่หูเดียวเขาได้สองโตเลย จะหน่อยมาลุ้นนำกันอันผลงานแม่เขาได้ อือหือ
โอ้กะกัน
ของลูกจักโต ฮะ
สองโต
โอ้สองโต <laughs> ไปขุดอีก
จะได้บิ้งฟังแบบ มันเบาๆให้
นี่ใครซีฮอดแล้ว แมงจีรอก็มีห้างคือกัน นี่มันเฮ็ดทาง นี่ โอ้โอ้มันยัน โอ้ เออเออ โอ้โห ได้แล้ว หาจิริตจิรอพี่น้องเอ้ย สุขภาพบ่ดีแล้ว หาอยู่หากินในป่าบ่ได้แล้วทุกคน
มาหาอีกบังเป็นไฟที่มาเยอะบ้า
ได้อีกแล้วพี่น้องเอ้ย ไว้อยู่ว่าลูก
ไว้
ขุดเลย ฝนก็ตกอีก หอโตแล้วติ จับเลย โอ้โห ได้แล้ว ระวังเลยมันยันเจ็บเลย ผลงานของลูกได้ เออเสียบใส่
นี่ตับบอกเขาเพลงพ่อบ้า
ปอพอดีฝนตก แง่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  เด็กลาว
ไอ กูซ้ำบัง
นี่แม่เขาได้แล้ว ไม่ตักเกินไหน
นก
เฮาบ่สู้แม่เท่าแล้วหักแม่ได้ลายกลัว จะน้อยเฮามารุ่นอยู่กับทองเพิ่น นี่ แม่เฮาได้ตัวใหญ่ เออเออมันกัด
พระใน บังกะกะกระ
เบิ่ง น้องบัวพาเนี่ย โอ้ ได้อยู่ประมาณสาวปลาย
เออจุริยารา
อ้าว ขุดต่อ มีไผสู้แม่ดอก เบิ้งของนางหลี่ ใส่ของนางหลี่ไล่ปะ ฮะ โอ้นี่ของนางลี ของหลานนี่แหละเมียอันลูก ลูกอายนี่แหละ โอ้โห
เขาลอนลูกป่า
ได้ไง
นั่งนอนมายามไม่เอ่ยค่ะ
เบิ่งเบิ่งของนางรอน โอ้ ปลา พ่น เก่ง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 นางรอน อ่าจ้ะ นี่
Lại cái này.
น้องรอนเพิ่นได้ลายเติบ
Giao lạc pa mà là chàng.
ลูกสาวของอายนี่แหละ
Dah.
ไอ้
Trời saya duk rai. Ngay tay người papa chỉ chơi. Ngay tay itu kalau.
ตัวใหญ่บ่ โอ้ ได้แล้วตัวใหญ่หน่อยหนึ่ง งัดเลย โอ้ พอได้กินแรงเนี่ยตอนแรงทุกคนเลย นี่ โอ้โหทางนั้นฝนตกแห้งแล้ว ขุดจิริตยังมาทันได้ลาย ตกแล้ว มืดตึบเลยเนี่ย โอ้โหตัวนี้หัวทางนี้ อือหือ อืม อืม ไง ปลาต่อ
ไปเบาโออุลี
<laughs> ขุดจีล่อกันยังฝนตกฝนตกห้ำทุกคนเลย
Aja kap men.
ใช่โย่ ผลงานนางลีนี่ นี่พี่น้องเบิ่ง ความยาว ได้ประมาณสามโตสามสิบโต เบิ่งของเฮา ได้ลายซ้ำใด โอ้พี่น้องเอ้ยนะ พอได้กินอยู่ทุกคน พอดีมารวมเบิ่งกับของอีแม่อยู่เฮือนนี่แหละเราเอามือเฮือนแล้ว นี่ ลายแล้วทุกคน ไปเมื่อ เมื่อเฮ็ดกินนี่แหละ มังร้อนก็ได้ลายเติบนี่
Giờ rau hay các bạn hay.
ว้าตะ
Cố cho nó coi phần nó đuôi
โอเค
Không.
โอ้โห งานธรรมดา ลายเติบเลยพี่น้องเอ้ย นี่ ผลงานแม่กับของเฮา เมียน
เฮ้ยเปล่าไปบ้านละปะไปยังโก
เกือบได้ห้ากรัม
มันกูเยอะ
นโลนเจอขนาดเปะฮะ
แหม แม้แต่เขาจะเกี่ยมเอาขี้ออกแล้วก็นั่งอันปีกมันออก ปีกแต่มันแข็ง ได้หลายเติบ
เรเบิร์น
นี่ทุกคนเอาขี้มันออก นี่
อันนั้นตากรี มึงกด
เอาใส่มันออกเลย
คนธรรมดา
จะมากันเทปปะ
ถ้าได้ปลาเปือ ว่าเห็นแล้วเป็นตุก อ่านายมันเบิดเกิน อ่า
อือฮึ โอ้ ใส่มันลายขนาด
แต่แล้ววะ มันพูดแล้วไอ้กันเน้น
สุดแสบเด้อแมงอันนี้
นี่ก็เดินใน
อืม เรียบร้อย
อะไรอะไรภาษา
นี่พี่น้องเขาล่างเรียบร้อยจะเตรียมมาทอดเอา
ตักไหมลำทุกหลายเต็มค่ะคุณลำเตะที่ทัก
เขาตำอันนั้นหัวเชียงไข่กับผักเทียมมาตำปนกันกับหมักพริก
แป้งไม่เคย แป้งแป้งฟองก็จังไหน ดองจะโกจะ คอยก็คือมันตับคันคันเลย
น้ำมันของเรา หอมใส่ เห็ดขัวจิลีด จิลีดจิลอ
เกลียเห
<laughs> ไปกี่ยงกันละ
ง่ายเต็งเปิดหาจะกู
โชรส นี่ ใส่ลายแสบลาย หอมลงไป สำนีและสูตรบ้านเฮา โอ้ บ่มีน้ำปลาร้าปลาร้า
น่ากินเลยทุกคน
ถ้ามีน้ำปลาร้าที่สิแซ่บกว่านี้อีก
มื้อหน้าก่อน ถ้ามีพิธี
ตึงก็เลยขาดเนี่ย
อ่า คิดนอกก่อน
ก็ตักตึงตึงยายตักไปลงพาย
เป็นบารมีไตของเจอ
ยายก็
ดมเจ้าโซ่
เอ๊ะ
โอ้โห กรอบเรียบร้อย หัวจีรอ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย กรอบแล้วกรอบแล้ว
จะพองเลย
โอ้
Ken jin bah milah kami dap nok gabe chak
โอ้โห
mai lô dài cái trong này
สุดยอด
tầm con nhỏ dễ bar cha mới đầu rồi nhỏ rồi con vạc tâm nhọc con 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 căn như vậy như vậy
นี่ เอาแบ่งไว้เนาะ
เยอะ
đọc ăn con
เอาแบ ง
cái là đồ
แบ่งไว้ให้
đọc đọc là lâu đào cái chị con luôn đậu đọc đọc bằng em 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 và crack ôi crack coi ku đọc và ku đọc thèm.
มามามาพี่น้องมา
มามา
กินข้าวแรง
กินข้าวตอนแรกเนาะทุกคน
อาหารอ่ากิรีดกิลอนี่แหละ
นี่ที่รอเนาะ
อืม
Kìa rồi mà cái đào được em hay được nè.
Nak ucap, nak dok rau. Cha,
นี่
dok.
จ้า
Nhà. Tak kena.
กินข้าวเจ้ากินกับ ขวดจิรอ
อืม
Nak ragu. Oh, ah, nok
เอาแบบเอาแบบ ถ้าแบบไม่จูทำแมงหนักมือ
Saga.
อันนี้จากบีเบือมบีเบือมค่ะ
แม่ผู้กุดจิรอเมื่อกี้ก็เก่ง เฮาบ่สู้แม่แล้ว แม่ได้ห้าสิบโต กินได้หลายรถแม่ เมื่อยและขุด
Thành cha ca phải đọc hả?
เรื่องกาดหลายของกลาง
เยี่ยมเยี่ยม
ได้ห้าสิบโตนะเมื่อกี้ บ้าจ้าง
Ôi,
จุดจาน
ไปจ้าง
Ừ, benar. Benar kan cha.
เฮาบ่สู้กินปานใดมันเผ็ดของกินกินแต่ข้าว
Cô là chuyện áp tọ của tôi giờ.
เฮ็ดให้พ่อแม่กิน
Nó phát luôn. Cha.
เอาพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิจบลงอยู่นี่เลยเนาะเพราะว่ากินข้าวกินน้ำ อิ่มแล้วทุกคน
ดูก็คุณที่ลงตอนแค่นายเด้อ
ต้องขอบอกขอบใจเด้อพ่อแม่พี่น้องผู้คอยติดตามรับชมแล้วก็คอยให้กำลังใจให้บ่าวเปือกตลอดเนาะ แล้วก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งให้สุขภาพแข็งแรงเบิดสุขสู่คน ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น
เฮ้ยคนดาว
อย่าเจ็บอย่าจนพี่น้องเอ้ยให้ร่ำให้รวย ขอขอบใจ